จุดธูปไป ธูปวัดไก่เตี้ย ครับ ธูปวัดไก่เตี้ย พระพุทธโชคดีศรีมงคลชัย วัดไก่เตี้ย กระซิบอะไรหนู กระซิบหนูไปบอกพระพิฆเนศใช่ไหม แกไม่กระซิบกระรอกที่บ้านบ้าง
ฮะ
กระรอกกับหนูก็ตระกูลเดียวกันนะ
อันนั้นต้องเอาสติ๊กดู อันนี้เล็กธรรมดา
ติ๊ก <laughs> นั่นน่ะก็กำลังเตรียมไปถวายอยู่นะ ครับลูกแก้วมาถวายพระพิฆเนศ สาธุจุดธูปอะ ตัวแรกมาหรือยัง วันนี้วันที่2 สิงหาคม68ตัวแรกทรงเหมือนจะเป็น7นะ ตัวแรกเป็น7นะจ๊ะ ตัวแรกเป็น7แล้วมาลุ้นตัวที่2ต่อ ตัวที่2เริ่มโผล่แล้ว เป็น9หรือเปล่าหรือเปล่าหรือเป็น0ติ๊กตอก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  วันนี้วันพระวันที่2สิงหาใกล้วันเกิดแล้ว เกิดวันที่14มาขอโชคขอลาภ พระพุทธโชคดีศรีมงคลชัยวัดไก่เตี้ย เลข9เลข9คนแรกเป็น 9
สองตัวนะไม่เอาสามตัวนะ อย่ามันโง่
<laughs> เราอยากได้3ตัวใกล้3ตัวมาหลายงวดแล้ว ตัวเดิมหรือเปล่าน่ะ19 19อ่ะ ดูนั้นเป็น6เปล่า
919
919กับ1916กันไว้กับ69
16
9นั่นแหละแต่ทีนี้6กับ9ตัวเดียวกันไง
ดู อ้าวแค่นี้แหละ
ก็1
มันออกมา 3ก็ 3ถ้าออกมา2ก็แค่2
1 9 9 1 1 6 6 1 9 6 9 9 6
ติดคอ
9บวก1ก็เป็น0 9กันไว้60ก็90 <coughs> สรุปคือ19 91 99 90 96 60โอเค วันนี้วันเสาร์ที่2 สิงหาคมเป็น0 70นะครับ ตัวที่2เป็น0 CMC ได้19 19อันนี้ได้70 CMC ก็19 16 69กันไว้919กับ70นี้มีแค่2ตัว วันนี้เขาพิมพ์แค่2ตัวใช่ไหมเนี่ยเขาพิมพ์แค่2ตัว วัดไก่เตี้ยพิมพ์แค่2ตัว เตี้ยตองหนึ่ง